เปิดชีวิตเจ้อ๋อ เก้าสิบ ล้าน ต้องมารับจ้างดำนาวันละ สามร้อย บาท เผยขอเป็นโสดโคตรมีความสุข นางวรรณลี ปัญญาใสหรือเจ้อ๋อ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ชาวตำบลหนองหว้า อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สาวดวงเฮงที่ถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้าน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมายเลข หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ จำนวน สิบห้า ใบแต่หลังจากโชคดีชีวิตก็กลับพลิกผันนะคะ แยกทางกับนายสมภาร สุรัญกุลหรือว่าเสี่ยเต้ย อดีตสามี โดยแบ่งทรัพย์สินให้มูลค่า สามสิบ ล้าน แต่เสี่ยเต้ยเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังเป็นโสดนะคะ เจ้อ๋อก็ใช้ชีวิตแบบตามใจตัวเองค่ะ ทั้งทำบุญช่วยเหลือและดูแลผู้คนที่อยู่รอบข้าง จนกระทั่งวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้อ๋อได้ออกมาประกาศว่าเงินที่ถูกหวย เก้าสิบ ล้านเนี่ยใช้จ่ายไปหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นผู้ที่เคยห้อมล้อมได้หนีหน้าหายไป ทำให้เจ้อ๋อรู้ซึ้งถึงจิตใจของคนแล้วก็หันกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่าย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านม่วงหวานหมู่สี่ ตำบลหนองหว้า อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นที่นาของนายสงวนเทียมสม อายุ หกสิบสี่ ปี ได้จ้างชาวบ้านมาดำนา แปด คน โดยหนึ่งในผู้ที่รับจ้างดำนานะคะ มีนางวรรณลี ปัญญาใส หรือเจ้อ๋อ เก้าสิบ ล้าน อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี กำลังดำนาอยู่ในแปลงนาที่มีโคลนตมลึกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ด้วยท่าทางที่คล่องแคล่ว พูดจาหยอกล้อกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานนะคะ มือซ้ายถือต้นกล้า มือขวาปักดำต้นกล้า สวมกางเกงขายาว เสื้อแขนยาวสีดำ สวมผ้ากันเปื้อนสีดำมัดผมแต่ไม่สวมหมวกเพราะว่าบรรยากาศมืดครึ้ม ไม่มีแสงแดดนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่มารับจ้างดำนาด้วยกันต่างก็ช่วยกันดำนา บางคนขับรถไถ บางคนหาบกล้ามาวางไว้ให้เพื่อน กระทั่งเวลา สิบสองนาฬิกาเจ้อ๋อได้หยุดพักนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาที่เถียงนา เพื่อเตรียมอาหารกลางวันให้เพื่อน โดยเจ้อ๋อเล่าว่าวันนี้ได้มารับจ้างดำนา ค่าจ้างวันละ สามร้อย บาท เงินที่ได้เนี่ยก็จะเอาไว้ให้ลูกสาวและหลานไปโรงเรียนที่เหลือก็จะเอาไว้ซื้อของใช้ภายในบ้านนะคะ ชีวิตทุกวันนี้บอกได้ว่าโคตรสบาย เพราะว่าไม่มีเงิน ใช้ชีวิตแบบสมถะมาก ใช้เงินวันละ หนึ่งร้อย บาทไม่หมด หรือแทบจะไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าตอนที่เรามีเงินเนี่ย เราแบ่งให้คนอื่นกินและดื่มตลอด พอทุกวันนี้ตกมาอยู่ในฐานะที่ไม่มีเงิน เขาก็เรียกตนไปดื่มกิน เราแทบจะไม่ได้จ่ายอะไร ก็ขอบคุณทุกคนทั้งเพื่อนพี่น้องที่มีใจให้กับตน วันนี้มีการจ้างดำนา เพื่อนก็ไปเรียกตนมาช่วยนะคะ เพราะว่าเราเคยกินเคยดื่มด้วยกัน ปกติเจ๊อ๋อบอกว่าจะไปที่หน้ารถแห่ ถ้ามีคนมาจ้างไปทำความสะอาดบ้านก็ไปค่ะ แต่ค่าแรงอย่างต่ำเนี่ยต้อง สามร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าไปนั่งดริ้งเป็นเพื่อนเนี่ยก็ไม่ถึง สามร้อย เพราะว่าได้ดื่มได้น้ำมันรถเต็มถัง ได้เงินติดตัวร้อยสองร้อยบาทตอนนี้เงิน หนึ่งร้อย บาทมีค่ามากค่ะ ไม่ได้ซื้อข้าวกินเพราะว่าไม่กินข้าวบ้านนะคะ จะไปขอกินข้าวบ้านนั้นบ้านนี้ บางวันก็ไปกินข้าวที่วัด เพราะมีความสุขแล้วก็ชอบมากเลยที่มีชีวิตแบบนี้ เจ๊อ๋อบอกว่าอยู่ดูแลลูกหลานเติบโตโคตรจะมีความสุขนะคะ เรื่องชีวิตคู่ขอหยุดไม่เอาแล้วขออยู่คนเดียวซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ๊อ๋อ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เจ๊อ๋อก็จะนำเลขอายุของตัวเองอะค่ะ ห้าหนึ่ง แล้วก็พศเกิด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ จะนำไปเสี่ยงโชคค่ะ เจ๊อ๋อทิ้งท้ายไว้นะคะว่าเรื่องการทำนาเนี่ย เธอทำมาตั้งแต่ยังเด็กค่ะ ทำนาก็เหนื่อยปกติอยู่แล้วไม่ได้สบาย จะไม่ทิ้งประเพณีที่พ่อแม่ท่านพาทำนามาอย่างเด็ดขาด เพราะว่าเมื่อแก่ตัวมาก็ต้องหันมาพึ่งจุดนี้ จะรวยเลิศเลอมาจากไหนก็หนีไม่พ้นชีวิตชาวนา ขนาดดาราทั้งรวยทั้งสวยทั้งเก่ง สุดท้ายก็ยังไปทำไร่ทำนาเป็นชาวสวน
ใส่บักพริก บึ้ม โอเค วางไว้ เทียมซี่ยุ้มยุ้มยุ้มบักหุงสักหน่อย ตำบักหุงเงินล้านให้เพื่อนๆที่มาช่วยดำนาที่มาดำนาด้วยกันที่มารับจ้างดำนาด้วยกันกินนะคะใครได้กินตำบักหุงฝีมือเจ๊อ๋อแล้วรับรองถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ใส่พริกแล้วก็เส้นมะละกอมะละกอเล็กน้อยใส่กระเทียมไปแล้ว เอ้ มะเขือเทศ
อืม อืม
โอ้
ใส่มะเขือเทศกี่ลูกครับ
สองลูกก็พอค่ะลุยปุ๊ดลุยปุ๊ดอยู่
เพิ่มความนัวเหรอ
Yes นะคะ ตามนิดหน่อย โอเค น้ำปลาร้าค่ะ
ขาดไม่ได้เหรอ
ขาดไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นคู่ชาวไทยเลยค่ะ ตอนบักหุงใส่นะคะ ประมาณนี้ค่ะเพราะ เราใส่มะเขือเทศสองลูกเอง ต้องให้ พอดีล่ะขึ้นมากินข้าว พอดีเลยข่อยเคยไปตำบักหุงอยู่บ้านไอ้ เอ่อบุ้งบักล้านสุภากินมื้อนั้นข่อยตำสิบคกมื้อนั้น พาว่าแซ่บเสยไม่เคยตำหุงขาย
นี่ตำให้เขากินเหรอ
มีแต่ตำให้เขากินฟรีๆ ขามะนาวจ้า แต่ว่ารสอื่นๆได้หมดแต่ว่าขามะนาวก็พอดีมะนาวลูกนึงพอดีเราค่ะว่าต้องลงไปอีกเขาขึ้นมาหรอ จ้า นิดนึง อืม เลิศเลิศเลิศ อ่า ฝีมือเจ้อ๋อเด้อจ้าเด้อ ตำบักหุ่งกับเจ้อ๋อเด้อคือเพิ่งขึ้นมาจากไอ้ดำหน้าเจ้อ๋อตำบักหุ่งสู้เพื่อนกินพวกเพื่อนๆที่มาดำหน้าน้ำกัน มาเด้อจ้ามากินตำบักหุ่งเงินล้านเด้อ ผู้ใดอยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็มากินตำบักหุ่งเงินล้านน้ำเจ้อ๋อเด้อค่ะเด้อ ขอบอกเลยค่ะได้เลี่ยฮอดนิ้วก้อยนิ้วโป้นิ้วชี้ได้เลียเบิดเลย
อ่านี่อะไรนะ
จะเลียมือเลียมือ
อ๋อ วันนี้เจ๊ออมาทำอะไรครับ
มาดำนาค่ะ
ได้บรรลัเท่าไหร่ยังไงครับ
วันละสามร้อยค่ะ
แล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
อ๋อเอาไว้ให้ลูกสาวไปโรงเรียน แล้วก็หลาน
อ่า
แล้วก็เอาไว้ซื้อเวลาไม่มีแฟบไม่มีสบู่ไม่มีอะไร แล้วก็เก็บไว้ซื้อ
แล้วทุกวันนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
โคตรสบายเลยจ้ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะไม่มีเงิน เราใช้ชีวิตแบบสมถะมาก ร้อยหนึ่งวันหนึ่งเราใช้ไม่หมดเลย
อืมวันหนึ่งใช้อะไรบ้าง
แทบไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า ตอนเรามีเราจะแบบให้คนกินให้คนดื่ม เอ่อตลอดเนาะ
เออ
พอเวลาเราตกมาทุกวันเนี้ยในเราอยู่ในฐานะแบบเนี้ย
อืม
เขาก็เรียกเราไปดื่ม
อืม
เขาเราแทบวันๆเราแทบจะไม่ได้จ่ายก็ขอบคุณทุกคนเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆที่มีใจให้กับเราด้วย อย่างเขาดำนาอย่างเงี้ยเขาเรียกเราก็มาเพราะเคยกินดื่มด้วยกันไงคะ
อืม แล้วปกติเนี่ยแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง
ก็ ถ้าไม่ไปเต้นหน้ารถแห่ก็ ไปหารับจ้าง บางทีเขาก็จ้างไปทำความสะอาดบ้านก็ไป
อืม
บางทีเขาก็จ้างไปนั่งดิ้งเป็นเพื่อนเขาก็ไป แล้วแต่แล้วแต่งานแต่เจ๊อ๋อไปหมดเจ๊อ๋อยิ่งกว่าเคอรี่ค่ะ
อย่างต่ำต้องค่าแรง
สามร้อย
อ๋อ
แต่ถ้าไปนั่งดิ้งเป็นเพื่อนน่ะก็ได้ไม่ถึงสามร้อย
อืม
ก็ได้ดื่มเหล้าแล้วน้ำน้ำมันเต็มถัง
อืม
แล้วก็เงินติดตัวอีกร้อยสองร้อยก็พออยู่มีร้อยเดียวตอนนี้มีค่ามาก
แล้วทุกวันนี้ได้อ่า ได้ซื้อข้าวกินไหม
ไม่เคยซื้อค่ะ เพราะไม่เคยกินข้าวที่บ้าน
มีแต่ไปกินของอ่า
<laughs> มีแต่ไปหาขอกินบ้านนั้นบ้านนี้
วัด
บางทีก็กินข้าวที่วัด
อืม
โอ้ยมีความสุข ชอบ ชอบมากเลยชีวิตแบบเนี้ย
แล้วทุกวันนี้ยังไปทำบุญไหม
ทำเหมือนเดิมค่ะ การทำบุญก็ ไม่เคยขาด แต่ว่าการทำบุญเราก็จะทำตาม ศรัทธาที่เรามีค่ะ จะไม่ทำเหมือนเดิม
แล้วทุกวันนี้อยากมีคู่อีกไหม
คู่อะไรคะ คู่กัด
คู่ชีวิต
อ๋อ เอามาทำไมคะ
อืม
คู่ชีวิตเอามาทำไม
ตอนนี้
ตอนนี้มีมีวันหนึ่งไม่ถึงร้อย ถ้าเอาคู่ชีวิตมาอีก <laughs> มันจะพอใช้บ่ อยู่คนเดียวดีกว่าค่ะ การอยู่คนเดียวนี่เป็นอะไรที่แบบโคตรสบายเลย แล้วก็มีความสุขมาก แล้วก็ดูอยู่กับเพื่อน คิดถึงเพื่อนคนไหน คนไหนเรียกเราก็ไปดูลูกหลานเขาเติบโต โอ้โคตรมีความสุขเลยค่ะ เรื่องชีวิตคู่คือขอหยุดละไม่เอาละ ขออยู่คนเดียว
ก่อนหน้านี้เราเคยไปดำนาไหม
เคยค่ะ ทำมาตั้งแต่เด็ก
อืม วันนี้เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมหรือยังไง
มันก็เหนื่อยปกติทำทำนามันก็เหนื่อยอยู่แล้วแหละ มันไม่มีดำนาที่ไหนสบายหรอก มันก็เหนื่อยปกติอะค่ะ ก็อย่าทิ้งละทิ้งประเพณีพ่อแม่เคยพาทำมา อย่าทิ้งเด็ดขาด เพราะ เมื่อคุณแก่ตัวมา คุณต้องพึ่งจุดนี้อยู่แล้ว คุณจะรวยเลิศเลอมาจากไหน คุณก็หนีไม่พ้นหรอกชีวิตชาวนา ขนาดดาราเขาทั้งรวยทั้งสวยทั้งเก่ง บทสุดท้ายเขายังไปทำไร่ทำนาเป็นชาวสวนทำสวน
หน้าของเรามีกี่ไร่ครับคุณพ่อ
เฉพาะเฮ็ดนานี่สามไร่
อ๋อ มื้อนี้ พากันมาดำนานี่ใช้คนหลายปานใดครับ
ใส่คนประมาณจักเจ็ดแปดคนประมาณนี้แหละ
ต้นทุนในการปลูกนี่หลายปานใดครับ มีหยังแหน่
อ๋อต้นทุนก็เฉพาะดำนี่ก็ สมคนดำนี่เจ็ดคนแปดคนกับคนนั้น แปดแปดกับผู้หาหาบกานี่ก็ประมาณพวกคนละสามร้อยก็ประมาณสองพันกว่าบาท
อืม
ครับ
เห็นว่ามื้อนี้เจ้อ๋อมารับจ้างดำนาบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ
เฉพาะ เฉพาะไถไถกับปั้นนี่ประมาณพันแปด ประมาณไร่ละหกร้อยแล้วประมาณพันแปด
ดำนามื้อนี้อ่า กี่มื้อครับถึงแล้ว
คือว่า มือมือนี้ก็แล้วครับมือนี้ก็แล้ว
อืม
วันเดียววันเดียว
เจ้อ๋อจะมาซอยดำนารับจ้าง
ครับ
เอ่อทุกมื้ออ่าทุกปีบ่
ครับ
อืม
ว่าว่าจะบอกเราเรามาโลด
เพราะค่าจ้างอย่างเดียวบ่
ครับผม
แล้วก็ดูแลอาหารการกินบ่
ดูแลอาหารการกินหมดทุกอย่างคือแนว
อ่าสามไร่นี่เราจะได้ข้าวหลายปานใดครับ
สามไร่นี่ที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยผมใส่ข้าวอีเตี้ยมันได้เจ็ดสิบห้าสอบ
อืม
ได้ได้ข้าวเจ็ดสิบห้าสอบ
ปีปีนี้เราคิดว่าข้าวจะได้หลายบ่
คาดว่าปีนี้เปลี่ยนพันธุ์ใหม่เปลี่ยนเป็นเป็นพันธุ์ข้าวขอข้าวหกกาด คาดว่าบ่ขาดหกสิบสอบ ข้าวข้าวเหนียว
อ๋อปลูกข้าวเหนียว
ครับ
ฝนปีนี้
ฝนปีนี้ดี
น้ำดีบ่
ครับดีเกิน
แล้วนี่ราคาข้าวเป็นจั่งใดครับ
แนวเฮ็ดเฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะก็บ่ใครได้ขายแต่ว่าเขาว่าเดี๋ยวช่วงนี้ก็ คันขายช่วงนี้ประมาณ ร้อยหกร้อยหกสิบบาทมื้อนึง เขาเขาตีมาร้อยหกสิบบาทเท่านั้นแหละ